สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะก็มาพบกับน้องมินเช่นเคยนะคะวันนี้ค่ะเราก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง เอ่ม ขี่รถสมเออขี่รถชมเมืองหนึ่งวันกันนะคะเย่เย่ไปดูกันเลย คือเราจะขี่ไปมั่วๆนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ที่ไหน มันว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่า เผื่อจะไปซอยที่ไม่เคยไปไงไปทาง โอ้ย นะคะแล้วก็จะมา ดูกันนะคะว่าไอ้พวกนี้มันคืออะไรไอ้พวกนี้มันคือห้องเช่านะคะ ห้องเช่าสำหรับ เอ่อ ห้องเช่าสำหรับคนที่เอ่อคนที่สำคัญนะคะแบบโคตรดีอะทุกคน คือมันดีจัดนะ ปาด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  ที่มันซีนธรรมดา นี่ เออหมุนเร็วไปดิครับ โอเคค่ะ คือมันหมุนเร็วได้นะเออใครอยากมาพักก็สามารถมาพักได้นะคะมีสามชั้นนะคะ โอเค ไปชมกันเลยค่ะเดี๋ยว ถอยรถก่อน แล้วก็ตรงไหนบ้างโอ้ย รถคว่ำทุกคนอ่ะโอเค หรือหรือว่าเราจะขี่ไปตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย ตรงสะพานตรงเนี้ยเออไปไหม ไปใช่ไหมเออไปไปแหละไป วนกลับค่ะวนกลับ ฝากกดติดตามด้วยนะ เราอยากให้คนกดติดตามถึงสิบคนนะคะ ตื้ม แล้วมันแล้วมันก็จะไปโผล่ตรงนี้นะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลี้ยวไม่ทัน ขี่มาแบบความเร็วสูงนะคะก็เลยเลี้ยวไม่ทัน โอ้ย เนี่ยค่ะทุกคน มันจะเป็นโผล่ตรงนี้นี่เองนะคะ ไปทานไปทานยาพุซ่าสีชมพูไหม ใช่แล้ว ไอ้บ้านตัวนี้มันตาม ถ้าไอ้ถ้าชนแล้วมันก็จะแตกสลาย ไปค่ะ ไปกันเลย มันชนแล้วมันแตกสลายจริงหรือไม่รู้นะคะ โอ้ยหมาหมาหมาก็เห่ากันอยู่นั่นแหละค่ะทุกคนดูหน้ารถ ดูหน้ารถซะก่อน เออดูหน้ารถสิครับโอ้ย มาค่ะเราจะขี่รถแบบนี้นะคะ ขี่รถไปสภาพแบบนี้แหละค่ะ ไปเลยค่ะ ขี่ไปเลยค่ะ ขี่ไปอย่างความเร็วสูง ถ้าแบบนี้มันเหมือนไม่ โอ้ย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 ทุกคน รถคว่ำ โอเคค่ะ ไม่คว่ำแล้วนะคะ โอ้ ทุกคนเราว่าเรามองปกติดีกว่านะคะ เนี้ย รถเรา กำลังจะพิฆาตแล้วค่ะ พิบาทแล้วค่ะตอนนี้ น่าจะไม่ได้ขี่รถชมเมืองแล้วนะคะ น่าจะเอ่ม มาประจนภัยชมเมืองมั้งคะโอ้ยเฮ้ยทุกคนรถมันคว่ำหลายรอบแล้วนะเว้ย ลงไป เราจะลงไปแล้วนะคะคือโอ้ย คุณทุกคนในเมืองนี้มันมีผีเยอะมากนะคะใครอยากให้เราล่าท้าผีก็คอมเมนต์มาได้เลย โอเคนะคะ เราก็วาร์ปมาถึงตรงนี้ ที่ไม่ค่อยอลังการ คือดูสิคือทางมันแคบอะโอ้ย ถ้ารถเอาขึ้นไม่ได้คือสวยเลยเลยนะมันต้องเดินแล้วค่ะ รถเอาขึ้นไม่ได้อะต้องเดินแล้วนะ เราจะพยายามขี่รถแบบดีๆนะคะ ทุกคนเปลี่ยนไหม เปลี่ยนรถตำรวจไหม ไปค่ะ นี่คือมันไม่ได้วะ ทุกคนเปลี่ยนรถ ทุกคนสวยแล้วแต่ทุกคนเราเอารถ ตำรวจหนีเลยค่ะ ทุกคน เราวาร์ปกลับบ้านมาใส่ชุดคนท้องแป๊บ กลัวตายกลัวตาย เรากลัวตายไงคืออยากคือถ่ายคลิปให้คืออยากถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนานๆไง เออแล้วก็วาร์ปกลับที่เดิมค่ะ เอาแล้วรถเราหายไปไหนวะอันนั้นไง ไปสักไกลเชียเอ้า เอา เอาทุกคนรถเราหาย แล้วมันอยู่ที่โรงตำรวจวะ ใช่ไหม เออใช่มันอยู่ที่ตรงนี้วะ ลืม ไปค่ะ ขี่ชนตำรวจเลยดีไหม ไม่ตายวะ โอเคค่ะไม่เป็นไรเปิดวอลด้วย ช่างนะคะ เพราะว่าเราใส่ชุดคนท้องมาอยู่เราไม่ตายหรอก เพราะเราใส่ชุดคนท้องเรา เรากำลังเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่ เป็นอมตะนะคะ เรากำลังเป็นอมตะอยู่นะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เราเป็นอมตะอยู่นะคะ คนอื่นไม่สามารถรู้หรอกว่าเราเป็นอมตะ อยากรู้มากเลยไอซอยที่อยู่ตรงเนี้ย มัน มันไปแล้วมันจะไปโผล่ตรงไหนวะ อยากรู้มากเลย เพราะฉะนั้น ความอยากรู้อยากเห็นนะคะ โอ้ย เราก็ต้องไปให้ได้นะคะ ไปดู ไปดูกัน ว่า โว้เฮ้ย เฮ้ย รถเหินฟ้าทุกคน ค่ะ ก็ขี่ไปเลยนะคะ ตอนนี้รถตำรวจก็ไม่ไหวแล้วค่ะ ตอนนี้ อู้รถเหินฟ้าค่ะ รถเหินฟ้า เห็นไหม เออ รถโคตรเท่อย่างเท่เลย อย่างเฟี้ยวค่ะทุกคน โคตรเฟี้ยว แล้วจะไปโผล่ไหนอะ อ๋อทุกคน สะพาน อันนี้เหรอที่เขาว่ามีผีเหรอ โอ๊ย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  น่าน่าอย่าคว่ำนะ เออโอเคไม่คว่ำ สะพานแดงเหรอ เออเออเออทุกคนกระเด็นออกนอกทางแล้วนะคะตอนนี้ โอเคทุกคนไม่ไหวแล้ว โอเค คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาล่าท้าผีแน่นอน โอเค บ๊ายบาย